เอ้า เดี๋ยวก่อน เราจะชูบเพื่อเราเป็นหมอ
หยุดพอจะกด report พอจะกด report แล้วมันเป็นแล้วฮะ
อย่าทำมันห้าวหัดมีมารยาทมั่ง หัดมีมารยาทมั่ง คุยกับคนอื่นเนี่ย
คน
เออ เอาไปเอาไป
อยากโดนบทออกอยากโดนบทออกอยากโดนบทออกอยากโดนบท
มีมารยาทมั่งอย่าห้าวตัวเองอะ ตัวเองอายุอายุยังน้อยเลยเรา เราก็เป็นเหมือนกัน ส่วนตัวเองอะอย่าห้าวมาก ฮะพ่อแม่มาสั่งสอนเหรอ หึพ่อแม่มาสั่งสอนเหรอฮะ พูดจาแบบเนี้ย ใช่ไหม
ดีกว่าลิบาบู
แม่ใช่ไหม
ไอ้พวกเมีย
เด็กนิสัยแบบเนี้ย พ่อแม่มาสั่งสอนใช่ไหม
ใช่พูดจาไม่ดี
เออ
บางทีก็ไม่ต้องไปคุยหรอกไร้สาระ
อืมอัดอัดวิดีโออยู่ เอ้าเฮ้ย อะไรวะ โอ้โห ทำเป็นห้าวเนี่ยไอ้นิสัยไม่ดี ยีคนดี
แม่พูดมากไหม
อ้าวรายงานเว้ยรายงานนะแบนแน่แบนแน่ แบนแน่ ถ้าทำตัวแบบเนี้ยไอพ่อแม่มาสั่งสอน พูดจานิสัยไม่ดีแถมยิงฮันนี่บีอีก
พอดี
ตัวเองอะ
พอดีแบนตั้งแต่
ตัวตัวเองพ่อแม่สั่งสอน
แล้ว
นี่ นี่เราอัดวิดีโออยู่นะเนี่ย เอออัดวิดีโอไว้อยู่ตัวเองอ่ะนิสัยไม่ดีเนาะเนาะคนดูเนาะ
ลาลา
เนี่ยดูดิเนี่ย
ลี
เนี่ยทำตัวไม่น่ารัก
ลา
เนี่ย ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะรักได้ยังไงเนี่ย หืม เออกูเนี่ยนิสัยพ่อแม่
โอ้โห
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรารายงานให้ดู
ซ่อนอีกต่อไปแล้ว
แล้วคือจะอัดวิดีโอไว้ด้วย พูดจาไม่เหมาะสม ขู่เลยวะ ขู่มั้งเอง ทิ้ง ทิ้งเกม
สวัสดีค่ะหนูเป็นสาวมงนะคะหนูเป็นสาว
มัวมัว ไปทุกคน ดูฟังไว้นะเนี่ย ถ้าใช้ใช้ไหมนะขี้เกียจพิมพ์ พูดจาไม่น่ารักเลย ทำไมทำตัวแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้รายงานนะ เออรายงานไปแล้ว ทุกคนอย่าทำแบบทำตัวแบบนี้นะ เด็กเด็กเด็กนิสัยเนี่ย เนี่ย ยิงยิงลูกเรือเนี่ย เนี่ย อย่าทำตามน้องเขานะ อืมเด็กกระโปรง